สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ เอาเห็ดมาเยอะเลย ดูสิ นี่มีแต่ดอกบานๆเห็ดไข่เห็ดปวกเห็ด
เห็ดอะไรบ้าง
ผึ้ง
หน้าขาวลูก
นะคะ
เห็ดหน้าขาวดึง
ดึงเลย
ใส่
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้สวยมาก
โอ้ ยอันนี้มัน
เอาอย่าเพิ่งขยับอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าหนามคัดเขา
น้ำคัดเขาอะไร
เอ อ ก็เป็นหนาม โอเคครับ เวลาจับให้จับตรงนี้นี่เวลาจับให้จับตรงโคนโอเคครับผม เอาใส่มาเลย
หักนิดนึงนี่หักนิดนึง
ครับให้ระมัดระวังโอเค
นี่ไงหัก
ครับ เย้ เก็บเลย เก็บตาม ครับผม โอเคครับเอาใส่เลยวางค่อยๆเลย
วางค่อยๆไหนจะดู
ไปเอามา3 ดอก
นี่
ไม่ใช่อันนั้นกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็มันกินไม่ได้ครับมันเป็นพิษมันมีพิษ ใส่ เยี่ยมครับออกมาทีนี้ เย้ น้อยๆสีเทาๆนั่น นี่สีนี้นั่นไปครับผม เบาๆเบาๆอย่าให้มันหักนะเบาๆไหนดูซิใช่ไหม โอเค ใช่ครับ
อุ๊ย
นั่นสีดำด้วยสีดำก็ใช่นั่นสีดำก็ใช่
มันเหมือนกันอ่ะเนี่ยมันเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องครับเห็ดผึ้งกำลังออกครับสีดำก็มีนั่นสีดำนั่นสีดำ
ไหนสีดำ สีดำอยู่
นั่นครับเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งขมกับเห็ดผึ้งหวาน ได้หรือยังครับ
ได้เลย
โอเค
ไปหาพี่คนนั้นไหม
ค่อยๆเอาเปลือกใบไม้ออกก่อนใช่ค่อยๆหยิบ อ๋อเขาบานมากเลยว้าว ค่อยๆหยิบขึ้นมา เบาๆใช่ถูกต้องอย่างนั้นเลยว้าวเก่งมากครับ ตึ้งว้า
เมื่อกี้มันล้มบิ๊กแบบนี้
ว เออล้มบิ๊กแบบนั้นเลยเหรอลูก
นี่แบบนี้เลย
ครับผม มันล้มบิ๊กแบบนั้นเลย
อุ๊ยมันเป็นสีเขียว
ว้าว ว้าวมันสวยมาก
ใช่
ก้มลงใช่ครับผมถูกต้องครับ
อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้ครับกินได้ดอกเดียว เยี่ยมครับมันมีหนามอยู่ โอ้เร็วๆออกมาเลย เดี๋ยวป้าป๋าจะได้ยินนะ จุ๊บเยี่ยมครับ ครับ
ค่อยๆ
ครับ เบาๆเอายกขึ้นหยิบขึ้น
อุ๊ยมันติดต้นไม้
เออ <laughs> จุ๊บอ้าวเยี่ยมครับผม
มันแตกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไอ้จะวางให้ก่อน เฉย
เยี่ยมค่ะก็เอฟรีบเกินไป ค่อยๆเบาๆ เพราะตัวเล็กเขาเบาๆบอบบาง
โอ้ เหมือนมา
จุ๊บโอเคครับโอ้ได้เยอะเลยเนี่ย ว้าวเห็ดแดงน้อยๆของเอฟ
จิ๋วจิ๋ว จิ๋วไหนขอดูเห็ดแดงแม่หน่อย
<laughs> มันอยู่ข้างล่างแล้ว
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วเอาใส่เลยครับจิ๋วจิ๋วก็กินได้ครับ <laughs> เดินไปครับผม
นี่มันอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
ครับ
อยู่ตรงเท้าเอฟพอดีเลย
ครับผม เอานี่จิ๋วจิ๋วก็มีอยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งจิ๋วจิ๋ว
ทำไม ไม่
ระวังตาระวังตา
หักเฉยเลย
เอาไม่เป็นไรครับ
หักเฉยมันไม่เจอ
จิ๋วจิ๋ว <laughs> ถิ่มเพียงปานนี้แม่ว่าบ่ต้องล้างดอกแม่ว่า ซุปกินทั้งขี้ดินโลด <laughs> ก็จะถิ่มแห้งปานนี้
ไหนมีไหม
หาอีกสิ มีอีกหรือเปล่า
โป๊ โป๊
เดินไปครับผม
โป๊ อ่ะ
เอาไม่เกี่ยวกับเราเดินไป
เอิญ เอฟ เอฟเนี่ย
เดินไปอีก
ใครเอิญเอฟเอฟ
ซ้ายมือซ้ายมือก้มลงนั่งลงมอง มองไปอีกมองฝั่งโน้น เห็นดอกสีเหลือง
ไหน
ๆมองดีๆ
นี่
ครับผม
หักแล้ว หักแล้ว มันเน่าแล้วอ่ะ
อ๋อ
นี่
เอาขามันมาด้วย
โอ้โห วัดกินเยอะ
ว้าวมีสองดอกว้าว
เนี่ยปะ
ว้าว ใช่ครับ
มันไม่สวยอ่ะ
สวยครับ
น่าจะตายแล้ว โอ้เนี่ย มันเละแล้วเนี่ย
ไหน อ๋อมันเละเอาทิ้งไว้ถ้างั้นเอาทิ้งไว้
ไม่
ทิ้งไว้งอกงามอยู่ตรงนี้นะครับผม
เอ้า
ให้เขาโตขึ้นมากินปีหน้าเราก็มาเก็บกินที่เดิมนี่แหละเดินไป มอง มองดีๆ มองละเอียดละเอียด มองต่ำๆก้มลงไป
ไหน นั่นนี่
ครับผม
นี่เห็นแล้ว
อันนั้นกินไม่ได้ครับ
น้อยๆอ่ะ
ครับผม
นี่เหมือนกันเลยอ่ะ
ผม เอาจิ้มมาจิ้มลงจิ้มลงดิน เอาขึ้นมาเออนั่นแหละครับผมว้าว
อยากเก็บ
ดอกจิ๋วอุ้ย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 ค่อยๆจับ
ไม่มีหรอก แต่มันแตก
เปิดว้าว
ไหน
เปิดมองหาดูสิอันนี้ใช่ไหมอันนั้นแหละหยิบขึ้นมาเลย
ตีลังกาหัวสักเลย
ว้า ตีลังกาหัวสัก
นี่พอเอฟดึงแล้วมันตีลังกาหัวสักเลย
มันตีลังกาหัวสักเลย
มันกระเด้งขึ้นมาเลยโอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
เย้เย้เย้